สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพิมพ์ซองนะครับซองจดหมายนะครับสีขาวๆแบบนี้นะครับ ได้ซองจดหมายมานะครับก็จะมีข้อความจากหน้าซองอยู่แล้วนะครับก็เราจะมาพิมพ์ข้อความต่อจาก ข้อความที่มีอยู่ หน้าซองจดหมายนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เข้า Microsoft Word เลยนะครับ มาที่หน้าเปล่านะครับ พอมาแบบนี้เสร็จเราก็ไปที่เค้าโครงนะครับ แล้วก็มา ขนาดตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ซองจดหมายนะครับซองจดหมายแล้วก็มีชาร์ป10นี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่า ตรงนี้นะครับการวางแนวเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้เราก็ได้แล้วซองจดหมายนะครับก็กะ ซองจดหมายของเรานะครับอันนี้ ของผมจะมีข้อความมาแล้วนะครับ แล้วเราจะมาพิมพ์ข้อความต่อนะครับก็ กะเอานะครับ ก็ข้อความผมจะเลือกอยู่ที่ขนาด22นะครับ โอเคผมกะว่า ข้อความที่เราได้นะครับก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับจะต่อจากเรียนนะครับก็เดี๋ยวจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูนะครับ ตอนนี้พิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็จะลองเทียบดูนะครับ เดี๋ยวลองปริ้นดูนะครับส่วนเครื่องปริ้นก็จะเป็น L3110 นะครับ ก็มาดูเครื่องปริ้นนะครับมันจะมีตัวที่ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ อันนี้ผมเลื่อนไว้แล้วนะครับเราก็ใส่ซองนะครับ ก็หัน ตัวหนังสือออกมาแบบนี้นะครับ หันที่พับไปด้านในนะครับเราก็ใส่เลย ครับเดี๋ยวจะลองปริ้นดูนะครับว่า จะตรงไหมนะครับ ดูเหมือนข้อความจะต่ำไปนิดนึงนะครับ ลองปริ้นเลยแล้วกัน โอเค ตัวหนังสือต่ำไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองแก้อีกทีนึงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะลองมาพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะดูว่า ข้อความจะต่อจากคำว่าเรียนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาปริ้นเลยนะครับ ปริ้นเราก็สั่งปริ้นธรรมดานี่นะครับ โอเคครับผมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ก็ข้อความก็จะต่อจากคำว่าเรียนนะครับ ก็ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ พี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะ พิมพ์ หน้ากระดาษ หน้าจ่าหน้าซองจดหมายยังไงนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ